นะ
จิ้มตูดคุณ
ไม่ใช่ขวานไดมอนด์นะ
ผมจะจิ้มตูดคุณ
ขวานลาปีดอะ
เดี๋ยวผมจะเนี่ยจิ้มตูดคุณทะลุทะลวง
อุ้ยอย่าทำอย่างนั้นมันเจ็บ
ตูดคุณได้เห็น
โอ้โหทรมานทรกรรมผมมากเลย
คุณได้บาน จุด คุณได้ออกกำลังกายกล้ามเนื้อจากตูด
เฮ้ยผมถอยหลังไม่ได้คุณทำอะไรกับหลังผม คุณทำอะไรกับหลังผมเมื่อกี้ผมถอยไม่ได้
ไม่มีอะไรผมไม่ได้ติดกาวเลย
ติดกาวอะไรผมถอยหลังไม่ได้
ไม่ได้ติด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าคิดมากอย่าคิดมาก
แล้วผมคิดมากจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็ตายไปนะ
อ้าวอันนี้สั่งคิวผมเลยเหรอโอ้โห ชั่ว
Yes sir Yes sir Yes sir
ผมก็เป็นงี้ไปแล้วอะ
โอ้โหไดเสาใครว่าคุณนักตีน
มันมีเสาหน้านั้นเลยเหรอ
ก็มันหน้าเหมือนตีนอ่ะ เป็นลูกเท้าเลย
คงจะแปลกมากเลยถ้าผมเห็นมันจริงๆอ่ะ
คุณดูดีเลยเสามัน มีมิตรกับหมา อุ้ยมันกดย่อด้วยมันกดย่อด้วย
นี่เสามีมีดกับหมา ผมรู้สึกว่าความที่คุณใช้นี่แปลกๆไงไม่รู้ฮะเนี่ยเสาที่มิดกับหมา มันจะพีระมิดหรือเปล่า
เอาไปแก คุณดูดิผมภูมิใจกับตัวเองว่ะ
ทำไม
ผมไม่ได้ภูมิใจสวนเลยนะผมภูมิใจที่ผมจับกั้งได้อะดูดิน้องติดอยู่ในนี้3 ปีแล้วไม่ออกไปไหนดิ
ไหนดูกั้งคุณดิ
กั้งน่ารักมาก
รู้สึกว่ากั้งคุณก็มีแต่ตอนไม่ใช่เหรอ
ไม่มันอันนี้คือตัวที่2อีกตัวนึงคืออยู่ในบ่อใหญ่อีกตัวนี้คือตัวใหม่ ได้มา
อยากดูแล้ววะ กั้งที่คุณจับนี่มันจับยังไงวะ
น่ารักเดี๋ยวคุณก็มาเถียงผมแล้วว่ามันเป็นปูเป็นอะไรแล้วมันเป็นกั้งคุณมาดู มันคือกั้ง
ก็เพราะเห็นนั้นไงผมเลยมาดู
มาลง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 ดูดิมาดูน้องน้องน่ารัก
โคตรเหล็กอ่ะ อืม เออกั้งเหรอ
กั้งคุณคือเมื่อก่อนพ่อผมเคยจับมาให้ผมดูอยู่พ่อผมเคยไปทำงานที่ทะเล
แต่บ้านผมไม่เรียกกั้งนะบ้านผมเรียกกอง เออ <laughs> ไอตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะยำอะไรนั่นยำแมงอะไรสักอย่างอ่ะยำ
แมงบ้านคุณเลยดิ
มันเป็นไข่แมงอะไรอ่ะแบบเหมือนไอเนี่ย
แม
แมงดาเออเหมือนแมงดาเลย
งดาบ้านคุณเลยดิ
มันเหมือนแมงดาเลย
ไม่ใช่ มันคือกั้ง
จับยำแมงดาไข่มัน
หรือว่าเป็นปลาฉลามหัวโค้น
เหมือนแมงดาจริงคนที่ขโมยเงินเป็นก้างมา
เป็นกั้ง ทุกคนคอมเมนต์มาเป็นในแมงดาหรือว่ากั้งช่วยคอมเมนต์มา
แมงดา ดูตามันดิตาก็ไม่ใช่แล้ว
อะไรดูหน้าน้องปะ
ตามันจะเหลขนาดนั้นเลยเหรอ
ดูหน้าน้องทำไมน้อง
ตามันเหลมากเลยนะ
คุณไปช่วยไปคอนเสิร์ตใน Google ดูนะว่ามันเป็นกั้ง
แต่กั้งที่ผมรู้สึกมันอย่างนี้นะ ตัวไม่ได้สีเทากันนี้นี่
กั้ง มันเป็นกั้งสายพันธุ์ลายเสือ
ลายเสือมันคุมสีนั่นน่ะ คุณเห็นเสือมันสีอะไรอะ
แล้วดูน้องมีลายที่หลัง
พอแล้วไม่ไหวแล้ว
อย่าเลยคุณนี่ไปเรียน
เจอคนบ้าไม่รู้
คุณตกวิทย์จริงๆเลย ดูเราหัดไปเรียนเคมีบ้างอะ
แต่เคมีกับ สิ่งที่มันแตกต่างกันมากเลยนะ อย่างน้อยวิทย์ กับไม่เคมีมันก็เป็น ไม่น่าใช่กับสิ่งมีชีวิตนะ
นี่ก็ไปเรียนนะเห็นไป
น่าจะเกี่ยวกับปรัชญาอื่นๆนะ
อะไรปั่น
ระเบิด NTNT ไงพี่ชาย ผมจะระเบิดที่นี่โอ้เหล็กแล้วผมไม่น่าจะระเบิดได้แหละถ้าผม TNT 2ลูกก็ไม่น่าจะอยู่รอดแล้วแหละ
โอเคเรามาจบคลิปกันดีกว่า
ว่าจะงั้นแหละเพราะว่าตอนเปิดคลิปมารู้สึกว่ามันดีมากนะมันแบบยังไงมันไม่ได้เหล็กขนาดนี้อ่ะมันก็
โอเค
พอนิดหน่อยแต่นี่มามันเฮ้ยทุกคนอาจจะทนไม่ได้แน่ๆ
เอาทำหน้าปกหน่อยอยู่ที่ซากุระอ่ะทำหน้าปกหน่อยคุณ
สกุระเราทำไปกี่รอบเลย
งอไม้ไม่เลยไม่ได้ยืนแบบเป็นเพื่อนกันเลย
เป็นเพื่อนเหรอ
ใช่
คุณเป็นเพื่อนผมเมื่อไหร่อ่ะ
แล้วใครเพื่อนนาย
ไม่ใช่เพื่อนผมคุณเป็นแค่ขี้ข้า
คุณก็เป็นได้แค่ควายที่ผมเลี้ยง
ขาเลย เอาแล้วแล้วก็จบคลิปไปก่อนนะ
เย่ต่อเลยเย่ต่อ
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ต่อต่อต่อโซโซต่อต่อโซโซ
ซึ่งผมต้องขอไปก่อนแล้วบ๊ายบายนะบ๊ายบายยูฮูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เอาไว้คลิปหน้านะ
ต่อต่อโซ ต่อต่อโซโซ
ไปแล้วบ๊ายบายยูฮู เศร้าเลย
เย่ต่อต่อต่อ
โอ้ยเอาสวัสดีก็ไม่ถูกหน้ากล้องผมหุ่นเลื่อนไม่
ไอ้แก
ถูกด้วย
ไปแล้ว
ไปก่อนแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย
กัน